ไปเที่ยวกันครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นะคะแม่ปิ๊กจะมารีวิวกระเป๋าแบรนด์สวีเดนค่ะ ที่มีชื่อว่า Gaston Luga นะคะ ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายแรกเลยนะ ที่ใจดีมากๆ ที่ให้โอกาสช่อง KP Family Fun เล็กๆเนี่ยได้ใช้กระเป๋าใบนี้นะคะสำหรับใครค่ะที่ชมแม่ปิ๊กรีวิวกระเป๋าแล้วนะ อยากเข้าไปชมไปช็อปไปซื้อก็เข้าไปได้เลยที่ gastonluga ดอท คอม ค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะเขาใจดีมากเลยนะ เขาให้รหัสคูปองส่วนลดแม่ปิ๊กมาด้วย คูปองส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีวันหมดอายุ ย้ำนะคะ ไม่มีวันหมดอายุนะ สามารถใช้ได้เลยทันที ชมแม่ปิ๊กรีวิวแล้วเอาไปเลย โค้ดของแม่ปิ๊กนะ โค้ดส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พิมพ์ไปเลยค่ะ KP Family เนี่ยก็ใช้โค้ดไปเลยนะคะ ลดทันที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นไงคะ ใช้ง่ายไหม นี่นะคะ อีกทีนะ KP Family ค่ะ นี่ นี่เลยค่ะ เมื่อแม่ปิ๊กได้กระเป๋ามา แม่ปิ๊กเลือกใบนี้นะ เพราะว่าเหมาะสำหรับครอบครัวเราออกไปทำคอนเทนต์กันบ่อยนะ ออกไปด้านนอกกันบ่อย แม่ปิ๊กก็เลยเลือกรุ่นนี้มาค่ะ RESENÄR นะคะ เป็นสีเขียวธรรมชาตินะ รุ่นนี้นะคะเขาจะมีให้เลือก สาม สีค่ะ มีสีเขียวธรรมชาตินะคะ มีสีน้ำตาลเทา นี่ก็สวยนะ แล้วก็อีกสีหนึ่งค่ะ สีดำอย่างนี้นะคะ อีกใบหนึ่งค่ะที่แม่ปิ๊กเลือกมานะคะ เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางค่ะ รุ่น SPLÄSH นะคะ ก็มีสองสีให้เลือกแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ มาดูคุณสมบัติของเขานี่แม่ปิ๊กชอบมากเลย ตัวล็อกด้านหน้านี่แน่นหนามาก ของไม่หลุดร่วงออกมาจากกระเป๋านะจ๊ะมีป้ายแบรนด์สวีเดนติดไว้นะคะ ผลิตจากไนลอนรีไซเคิล เวลาเราลูบกระเป๋าลงมารู้สึกแบบลื่นมือมากเลยนะจ๊ะ นี่นะคะ มาดูซิปของเขาค่ะ ตัวดึงซิปแบบเป็นซิปคู่อย่างเงี้ยค่ะ ง่ายมากเลยนะ ดูสิคะ อ่า ซิปรูปตัว L สามารถเปิดกว้างได้เต็มที่ รูดมาจากด้านบนนะคะ ลงมาสู่ด้านล่างนี่ค่ะ จะถึงแล้วนะ จะเสร็จแล้วนะคะว้าว ตามรูปนี้เลยค่ะ กว้างมากเลยนะคะ อ่ะมาดูกระเป๋านะคะ ด้านนอกของเขาก็จะมีซิปด้านนอกสองช่อง มีหูรูดสำหรับใส่ขวดน้ำ หรือถ้าไม่ใส่ขวดน้ำเราก็จะใส่ร่มใส่อะไรก็แล้วแต่เรานะคะ นี่แม่ปิ๊กก็จะทดลองใส่มือถือเข้าไปในนี้นะคะ ซิปอย่างดีเลยนะ กระเป๋ากันน้ำได้ด้วยนะคะ อ่ะแล้วก็ใส่ให้ดูอีกนะ เป็นมือถือนะคะ ทางด้านซ้ายและด้านขวานะคะ นี่ใส่ขวดน้ำลูกอีกใบหนึ่งเข้าไป อย่างนี้เลยนะคะ แล้วมาดูสายค่ะ สายสะพายเขาก็จะเป็นแบบบุนวมนะ เวลาเราใส่เราสะพายไปก็จะรู้สึกว่าแบบ มันไม่ไม่ปวดบ่า เพราะว่ามันนิ่มนะคะ แล้วก็สายคาดเขาเนี่ยสามารถถอดเข้าถอดออกได้ แล้วก็ปรับระดับได้นะคะ และถ้าใครค่ะที่แบบไม่ชอบสะพายด้านหลังนะคะ ก็เก็บสายเข้าไปตรงนี้ นี่เลยนะ เก็บเข้าไปแล้วก็มาถือหิ้วได้อย่างนี้นะคะ สวยไหม และอีกอย่างค่ะ อันนี้เอาไว้ห้อยพวงกุญแจนะคะ แม่ปิ๊กก็มาห้อยพวงกุญแจลูกไปนะคะอ่ะมาชมกันดีกว่าว่ากระเป๋าใบนี้จุอะไรได้บ้าง เราไปทำคอนเทนต์บ่อย เราออกไปเที่ยวนะคะ เราก็จะมีสิ่งสำคัญของเรานั่นก็คือ แท็บเล็ตค่ะ แท็บเล็ตหรือแล็ปท็อปเนี่ยสามารถใส่ได้นะคะ ขนาด สิบเอ็ดถึงสิบหก นิ้วนะคะ และต่อไปของเรานะคะ ความจำเป็นก็คือเสื้อผ้าสำรองของลูกตุ๊กตา <laughs> ตุ๊กตาด้วยค่ะ แล้วก็เสื้อผ้าสำรองของลูกๆเผื่อเปื้อนเผื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องมีไว้นะ นะ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ในการทำงานก็คือกล้อง มีทิชชู่เปียกนะ แล้วก็มี นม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 ของลูกๆนะคะ ที่ต้องพกไปด้วย เราจะไปเที่ยวกันแล้วนะ มาดูอีกใบค่ะ อีกใบนะคะ เป็นกระเป๋าที่เขาให้แม่ปิ๊กเลือกอีกใบหนึ่งนะคะ ส่วนของ accessory นะคะ แม่ปิ๊กเลือกกระเป๋าเครื่องสำอางค่ะ รุ่น SPLÄSH นะคะ นี่ นี่นะคะก็เป็นวัสดุเกรดพรีเมียมเลยนะ ที่เขาใช้นะคะ กระเป๋าเครื่องสำอางรุ่น SPLÄSH นะคะ เขาใช้วัสดุเกรดพรีเมียม ทำความสะอาดง่ายนะคะ และที่สำคัญนะคะ สามารถ กันน้ำได้ด้วยนะ คุณจะทำอะไรหกไปใส่กระเป๋าใบนี้นะคะ ก็ทำความสะอาดได้ง่าย มีซิปปิดอย่างแน่นหนา นะคะ นี่ มีช่องด้านในนะคะ ช่วยจัดเก็บของได้ง่ายด้วยนะคะ แต่แม่ปิ๊กอะไม่ค่อยพกเครื่องสำอาง ลูกๆก็เลยขอ ขอไปใส่ตุ๊กตานะคะ แม่ปิ๊กก็ให้ลูกๆไปนะ ยัดตุ๊กตาลงไปเลยจ้า
ดีครับวันนี้เบมาเที่ยวที่ร้านสวอนครับ
ไปกันค่ะ Swan Specialty Coffee and Bistro ที่นี่นะคะเปิดให้บริการทุกวันค่ะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เริ่มตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เริ่มตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ วันนี้นะคะแม่ปิ๊กจะพาลูกๆมารับประทานอาหาร ส่วนพ่อแป๊กกับแม่ปิ๊กก็จะมาดื่มกาแฟ เห็นเขาบอกว่าร้านนี้มีกาแฟแบบให้เลือกเยอะมากเลย แล้วก็อร่อยด้วยนะ เราต้องมาลองชิมกันแล้วนะ ไปกันค่ะ เข้าไปชมข้างในร้านกันนะคะ
แล้วก็มีเค้กครับมีเค้กช็อกโกแลตเค้กครับผม นี่ครับมีเค้กชีสครับ เค้กบลูเบอร์รี่
ข้าวผัด
ชีส ที่สองแล้วก็มีผ้าบ้านครับแล้วก็มีบอกให้นั่งสีขาวๆครับแล้วก็ที่กันครับหรือไม่ก็ที่วางมือถือก็ได้ครับ มีปลาคาร์ฟด้วย สติชามีปลาคาร์ฟแล้วก็มีปลาคาร์ฟแล้วก็
ปั๊บ
มีเดี๋ยวเดี๋ยวไปพาดูนะคะให้ดู เออ มีชิงช้าให้นั่งเล่นด้วยแล้วก็ตรงนั้นเป็นกรงอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เด็กจะขยับได้ค่ะ ไม่เห็นละ นี่ มีดัง
ที่นี่นะคะเป็นคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารนะคะ มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากเลยค่ะ มีที่นั่งทางด้านนอกแล้วก็ด้านในนะคะ นี่เลยเป็นที่ถ่ายรูปของเขานะคะ แล้วก็ที่เห็นข้างหน้านี่นะคะ สวยๆอย่างนี้นะคะ ห้องน้ำจ้า น่ารักไหมคะ เข้าไปดูข้างในห้องน้ำเขาดีกว่าค่ะ ห้องน้ำเขานะคะ นี่เลย ห้องน้ำผู้หญิง ห้องน้ำจะมีอยู่นี้นะคะ ห้องน้ำเขา ว้าว สะอาดสะอ้านมากเลยค่ะ นี่ห้องน้ำของเขานะคะ แล้วจะดูแบบเป็นมุมถ่ายรูปได้อีกเหมือนกันนะคะ มุมถ่ายรูปห้องน้ำอะนะคะ งั้นขอถ่ายรูปก่อน หนึ่งสองแชะ เด็กๆก็สามารถวิ่งเล่นได้นะคะ ข้างนอกนี้นะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรา Gaston Luga นะคะ ที่ส่งกระเป๋าน่ารักน่ารักมาให้ครอบครัว KP Family Fun ขอบคุณนะคะ ขอบคุณใหม่ค่ะ
ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปของครอบครัวเราจนจบเลยค่ะ หากทุกท่านดูคลิปนี้จบแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ที่ช่อง KP Family Fun เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราได้ทำคลิปถัดไปด้วยนะคะ คลิปหน้าถัดไปค่ะแม่ปิ๊กจะพาลูกๆไปเที่ยวที่ไหน ติดตามรับชมได้ที่ช่อง KP Family Fun ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ